จากนครนายกค่ะ คุณสำรวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ปรึกษาเรื่องอะไรคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ พอดีคืนรถกระบะไปอะค่ะ
ค่ะ
คราวนี้โดนฟ้องส่วนต่างอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟ้องส่วนต่างเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าตอนนี้แม่แกอายุเกินหกสิบแล้วค่ะ เราจะสามารถทำยังไงได้บ้างบ้างไหมคะ
เอ่อ
ค่ะ
คุณสำรวยครับแต่ตอนนี้มีคำพิพากษาหรือยังครับ
ค่ะ
ศาล
ยังค่ะ เขาขู่ว่าเดี๋ยวจะฟ้องเดี๋ยวจะฟ้องมาขู่แม่ตลอดอะค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
แม่ก็พยายามหาเงินส่งค่ะ
ไอ้ไอ้คำที่ว่าเขาบอกว่าเขาจะฟ้องตรงนี้นะครับเรายังไม่พูดถึงคำว่าคำว่า
ค่ะ
ค่ะ
ฟ้องของผมเนี่ยมีมีคำฟ้องไปที่บ้านหรือยังนะครับนะฮะ มีหรือยังครับ
ค่ะ ค่ะ ยังค่ะ ยัง
ยัง
อ๋อยังนะครับ
ค่ะ
ค่ะเขา
ถ้ายังนะครับก็แนะนำว่ากรณีนี้เนี่ยยังไม่ไม่ไม่ขึ้นสู่ศาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอายุนะครับจะหกสิบ แปดสิบเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีกฎหมายไม่ใช่บอกว่าคนอายุเจ็ดสิบห้ามถูกฟ้องนะครับคือเขาฟ้องได้ตลอดนะครับต้องเรียนตรงนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืนรถไปแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้สายเมื่อกี้นะครับที่คุณบุญเชิดพูดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งคุณสำรวยต้องทำการบ้านครับการบ้านของคุณสำรวยก็คือว่ารถคันนี้นะครับคุณสำรวยซื้อมาเท่าไหร่นะครับตกลงสัญญาไว้เท่าไหร่นะครับแล้วคุณชำระไปแล้วเท่าไหร่โดยหลักง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่าคุณผ่อนหกสิบเดือนเดือนละเท่าไหร่ก็เอาตัวนั้นตั้งไว้ก่อนนะครับว่านั่นคือโจทย์ว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณตกลงว่าจะผ่อนชำระกันหกสิบเดือนเป็นเงินเท่านี้บาทต่อมาชำระค่าเช่าซื้อไปแล้วกี่เดือนนะครับขายรถไปได้เท่าไหร่นะครับไฟแนนซ์ก็ต้องมีหนังสือแจ้งมาทราบนะครับหลังจากนั้นคุณเรามาคำนวณดูต่อว่าไอ้ที่เขาเรียกเนี่ยมันถูกต้องไหมหรือมันมันไม่ถูกต้องแล้วคุณชำระมากี่เดือนนะครับเช่นสมมุติคุณผ่อนมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออหนึ่งปีเพราะฉะนั้นคุณคืนสัญญามันเลิกภายในหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปคิดดอกเบี้ยทั้งหมดทั้งเจ็ดสิบสองเดือนมันก็คงไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้คุณต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับเราคงจะเรียนได้เฉพาะหลักการได้เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้านะครับเขายังไม่ฟ้องเพื่อไม่ให้คุณแม่ถูกฟ้องนะครับผมแนะนำว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำการบ้านตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปคุยกับไฟแนนซ์ครับที่เขาเรียกร้องมานะครับว่าเนี่ย ลดราคารถเท่านี้นะครับแล้วก็คุณแม่จ่ายไปแล้วเท่านี้บาทแล้วคุณคืนรถขายรถไปได้เท่านี้มันเสียหายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองเจรจาตรงนี้ดูแล้วก็คุยกับเขานะครับว่าจะขอผ่อนชำระเท่าไหร่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมแล้วคุณคุณสำรวยคิดว่าแหมมันสูงเกินไปมากละนะครับคุณคิดว่ามันสักแสนหนึ่งเขาเรียกมาตั้งสามแสนบาทเนี่ยอันนั้นคงต้องคงคงให้สู่กระบวนการทางศาลเป็นผู้พิจารณาน่าจะเหมาะสมกว่านะครับนี่คือหลักทั่วไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะมา